ที่ดินอันดับต้นๆที่มีผู้คนถามหามากที่สุดในเวลานี้หนีไม่พ้นจังหวัดระยองค่ะ และโดยเฉพาะอำเภอแกลงด้วยแล้วเป็นอันดับหนึ่งในจังหวัดระยองที่มีผู้คนถามหาและราคาพุ่งมากที่สุด ตรงนี้ดีเป็นอย่างยิ่งที่ราคาไม่แรง และมีส่วนผสมทั้งหมด 13 ไร่ไปดูกันค่ะ วัชลียาบ้านและที่ดินสวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เกิดวิกฤตการณ์มากมายในบ้านเมืองของเรานะคะ ผู้คนมากมายก็เริ่มที่จะมาหาที่ดินต่างจังหวัดที่สุขสบาย มีต้นไม้ตรงนี้มาพามาเลยค่ะ จังหวัดระยองอันดับต้นๆที่ผู้คนถามหามากที่สุดนะคะ ในพื้นที่ 13 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินสวนผสมออร์แกนิกนะคะ เปิดภาพมาที่ตัวบ้านนะคะ เป็นตัวบ้านไม้2ชั้นปลูกแบบธรรมดาบ้านๆแต่ว่าโปร่งโล่งสบายบ้านนี้แถมนะคะ แถมไปในที่ดินด้วยเลย เพราะว่ายกเอาไปด้วยไม่ได้ พี่น้องจะรีโนเวทยังไงแล้วแต่เลยค่ะ เจ้าของฝากบอกมา มีต้นขนุนอยู่ด้านหน้านะคะ ด้านมามีคนสนับสนุนยินดีด้วย แล้วก็ด้านข้างลายล้อม หลังบ้านหน้าข้างบ้านนี่ลายล้อมไปด้วยสวนผลไม้โฉนดเลขที่ 24387 ค่ะ พี่น้อง ในนี้เป็นสวนผสมมีอะไรบ้างมีต้นมังคุดเป็นหลักนะคะ 200 ต้นเข้าไปแล้ว เฉพาะต้นมังคุดเป็นแบบแนวออร์แกนิกด้วยค่ะพี่น้อง เงาะ 10 ต้น กระท้อนกับมะยงชิดรวมกันได้ 20 ต้นนะคะพี่น้อง มีผลไม้อื่นๆประปรายอย่างกล้วยมะละกอ ส้มโอ พวกนี้เขาชอบกินไงเขาเลยปลูก และแอบเห็นมีอื่นๆด้วย พี่เจ้าของที่ก็พาทัวร์ค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่เขาดูนะคะสวนผลไม้แนวออร์แกนิกที่เขาภาคภูมิใจในพื้นที่ 13 ไร่ของเขานะคะ ปลูกแบบออร์แกนิกไม่ใส่สารเคมีใดๆค่ะ
100 550ส่งคัดขายกรุงเทพค่ะ
เนาะ
ค่ะ เป็นออร์แกนิกทั้งหมดสวนไม่มีเคมี แล้วก็พอตกตอนเย็นจะมีไก่ป่าวิ่ง
นะ
ค่ะ จะมีไก่ป่าตัวผู้และตัวเมียรอบเลยวิ่งตามตัวผู้
โอ้ยดีจังเลย
ค่ะ แล้วก็จะมีพวกนกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เย็นก็จะมานกตัวใหญ่ๆนกหัวเหมือนคล้ายๆนกกรงแต่ตัวใหญ่หัวโตสีขาว ไม่ที่เป็นฝูงเลยที่นี่เพราะที่นี่ไม่มียาไม่มีเคมีถ้าหิวก็แกะกินได้เลยถ้าเป็นสวนอื่นแกะกินไม่ได้นะมันมียาอันตราย
ใช่ อันนี้ไม่ใส่ยาเลย
ไม่ใส่ยาไม่มีเลยค่ะ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยนี่บัวทิพย์เป็นไม่ใช่เคมี ไม่มีการใช้เคมี
อันนี้ต้นอะไรคะพี่
ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะ ต้นนี้
อันนี้มะยงชิดค่ะ
อ๋อมะยงชิด
ใช่ค่ะมะยงชิด
ออกไปแล้วยัง
ออกไปแล้วค่ะมะยงชิดออกไปแล้วเก็บไปหมดแล้ว นี่กระท้อน อันนี้กระท้อน เนี่ยค่ะ ลูกออกเต็มเลยถึงเวลาก็มีคนเขามาเหมา
ห่อไหมคะ
ไม่ได้ห่อค่ะ ธรรมชาติเราห่อไม่ไหวมันสูงไม่มีคนห่อ
อืม ใช่
ทำกันไม่ไหว ไม่ห่อยังอร่อยเลยค่ะ เพราะมันเป็นธรรมชาติ ลูกใหญ่ใหญ่ รดน้ำ
แค่ตัวที่ดินผืนนี้รวมๆแล้ว 17 ล้านบาทค่ะ ไม่แพงนะ ไร่ละล้านกว่าๆมาถ่ายในช่วงมีนาคม มังคุดเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ข้อดีของที่นี่คือเขามีฝายน้ำรอบพื้นที่เขาเลยนะคะ พี่น้อง เรื่องน้ำเนี่ยดีไม่ขาดแคลนค่ะ เดี๋ยวปลายคลิปจะมีฝายน้ำให้ดูจากฝีมือการถ่ายภาพของเจ้าของที่นี่นะคะ ใครที่อยากมีสวน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ในการปลูกผลไม้ให้เติบโตขึ้นมาแล้วทำเป็นสวน เพราะฉะนั้นถ้ามันสำเร็จแล้วปลูกเป็นต้นทนุถนอมมาอย่างดีแล้ว มันก็คู่ควรกับเรานะคะ พี่น้อง ใครมีทุนมองหามาเลยมาทางนี้ค่ะ นี่คือฝายฝีมือการถ่ายของพี่เจ้าของที่ดินค่ะนะเขาถ่ายส่งมาให้โอ๋ไง มาดูแปลงด้านบนดาวเทียมกันบ้างนะคะ ว่าติดถนนสุขุมวิทแค่ 300 เมตร นี่ค่ะพื้นที่ของเขาใกล้อะไรมาปึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง นี่คือใกล้สถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารต่างๆมากมาย นี่ค่ะ บอกให้รู้ว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ทั้งด้านการกินอยู่นะคะ ตัวสีแดงนี่คือร้านอาหาร แล้วก็ถัดมาเป็นโรงแรมค่ะมา พร้อมหรือยังคะที่จะเป็นเจ้าของ สวนผลไม้ออร์แกนิกที่ระยอง ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ที่แน่ๆ โทรมา 0824614665 ยินดีต้อนรับเจ้าของคนใหม่นะคะ